วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเล่นน้ำนะคะ เล่นจะซีดหมดแล้ว เขียว อันนี้ไม่มีคนนะคะ เพราะว่าฝนจะตก มาแล้ว สบายมากเพราะว่าไม่มีคน ไม่มีใครอยู่ มีแค่เราคนเดียว ไม่มีคนเลย ฟิตเนสก็มีคนเดียว เล่นจนซีดหมดแล้วค่ะ สไลเดอร์เสีย ฝรั่งขึ้นแล้ว น้องหนุ่ยอยู่ชั้นอะไรนะ น้องหน่อยอยู่ชั้น24ใช่ไหม ใส่ สงสัยกลัวฝนเก็บผ้าหมดแล้ว <laughs> ดีแล้วไม่มีใครมีแต่เรา ฝนมาแล้ว เมื่อกี้เราว่ายกี่รอบนะ ก็เป็น10แล้วนะมั้ง จนตีน จนนิ้วนี่ซีดหมดแล้ว <laughs> เงี้ยงขิงฉัน เงี้ยงขิงพี่ซีดหมดแล้ว ฝนจะตกก็เลยไม่มีใครมาเล่น โอ้ยนางเย็นสบาย มีคนเดียวเพื่อนเราเอง เห็นไหมคะเพื่อนๆลมมาแล้วค่ะ สักพักจะมีผ้าฝรั่งปลิว กินส้มตำเสร็จก็มาออกกำลังกายค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆฝนมาแล้ว